สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำคลิปทำอะไรบ้างในตอนเช้านะคะ
วันนี้
อย่างแรก
เราไปดูกันเลย
เราก็จะไปทานข้าว ตามมาเลย ช้อน เราไปทานข้าว เช้าเราก็ทานเป็นคอนเฟลกนะคะ แกะก็นมฮอกไกโด แล้วก็จะเป็นนมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทกัน นี่นะคะทุกคนนมที่เราจะใช้นะ แล้วก็แกะ มันเป็นเสียง ช็อกโกแลตหมดเลยอ่ะ ว้าวโอเค ต้องกิน อร่อย เป็นนมที่เรากินนะคะ ก็จะเป็นนมฮอกไกโด ก็จะเป็นนมฮอกไกโดนะคะของหนู ให้การ์ตูนเทเลย นี่นะคะ ลงแล้ว ว้ายน้องหก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเช็ดได้ค่ะ
ชึบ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 
เทไปเลย
นี่ น้องหกขอทิชชู่เลย
<laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อย ขอทิชชู่หน่อย ขอทิชชู่หน่อย
อันนี้ก็เป็นฮอกไกโดนะแต่ว่ามันจะผสม
มันไม่ใช่ฮอกไกโดมันคือนมช็อกโกแลต
ของ
ไม่ใช่มันก็ผสมนมฮอกไกโดด้วย เนี่ย หนูหิวเลยกิน นี่นะคะนี่ก็มีคนซื้อมาให้นะคะ ขอกินหน่อย หนมแง้มหนมแง้ม ขอบคุณมากสำหรับนมฮอกไกโดนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ ขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็อาบน้ำเสร็จแล้วนี่ชุดที่ใส่นะ ก็ตอนนี้นะคะอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็หวีผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปก็จะไปถ่ายคลิปนะคะ ขอตัวไปถ่ายคลิปก่อนค่ะ แล้วก็มาเจอกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปกินข้าวเที่ยงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ จะกำลังจะไปเลือกว่าเรากินข้าวอะไรนะคะ ไปดูกัน
ไปตักข้าวมาลูก
ตอนนี้เราขอกินข้าวก่อนนะคะทุกคนแล้วก็มาเจอกันตอนกินข้าวเสร็จนะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะอันนี้เรากินเป็นหมูกระเทียมนะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราทานข้าวกลางวัน ข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาซ้อมอูคูเลเล่กันนะคะ เพราะว่าเราเรียนอูคูเลเล่ใช่ไหมเราก็ต้องซ้อมทุกวันนะคะไปหยิบอูคูเลเล่กัน เอาอูคูเลเล่เอาอูคูเลเล่ อึชนี่นะคะไปเดี๋ยวเราไปที่ที่เราจะต้องซ้อมกันเลยนะคะ เพื่อไปซ้อมอูคูเลเล่อึช โอเคค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาซ้อมอูคูเลเล่กันอึช ทาดาเริ่มมากๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะซ้อมยังไงนะ ก็มาถึงที่ซ้อมแล้วนะ เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ มา เลยค่ะ จ้า จ้า ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายเกือบบ่ายโมงแล้วนะคะอีกไม่กี่นาที ถ้าบ่ายโมงเราก็จะปิดคลิปนี้นะคะ โอเคมาตั้งสายกันก่อน โอเคค่ะทุกคนยังดีอยู่นะ มา ตอนนี้เราก็ซ้อมอูคูเลเล่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บอูคูเลเล่นะ โอเคนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปตอนเช้าทำอะไรบ้างนะคะ ตอนตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนะคะ จนถึง บ่ายโมงนะคะ ทุกคน เราก็ให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะคะ ว่าคลิปใหม่เราลงตอนไหนก็จะแจ้งเตือนให้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์มาเยอะๆเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์นะคะ เราก็จะทำอีกนะคะ บ๊ายบาย